สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาทำตัวอย่างหนึ่งข้อนะลิมิตของลำดับลำดับ an นะมีสูตรเป็น cos นะของ pi คูณกับ square root สี่ n กำลังสองลบ n ลำดับตัวนี้ลู่เข้าหรือลู่ออก ความหมายก็คือลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้ infinite cos ของนะ pi คูณกับ square root สี่ n กำลังสองลบ n นะลำดับตัวเนี้ยนะลิมิตตัวนี้ลู่เข้าหรือลู่ออกนะเน้นนะว่านี่คือลิมิตของลำดับ เครื่องคิดเลขนะ Mathcad คำนวณไม่ได้ เครื่องคิดเลข Maxima สั่งคำนวณแล้วนะลิมิตนะเมื่อ n เข้าใกล้ infinite cos ของ pi คูณกับ square root สี่ n กำลังสองลบ n มันคำนวณไม่ได้นะบอกว่าเป็นรูปแบบไม่กำหนด เครื่องคิดเลขยี่ห้อ Wolfram Alpha เนี่ยก็พิมพ์ limit cos ของ pi square root สี่ n กำลังสองลบ n เมื่อ n เข้าใกล้ infinite นะมันก็บอกคำนวณไม่ได้อีกแล้ว เป็นรูปแบบไม่กำหนด อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการนะทำเป็นข้อสอบออนไลน์เนี่ยอย่างน้อยก็มีเครื่องคิดเลข สาม ยี่ห้อ มันคำนวณไม่ได้ จะใช้ความรู้แคลคูลัสสองนะหรือจะใช้แคลคูลัส นักเรียนม หก นะก็มาดูวิธีทำกันนะว่านักเรียนม หก ทำได้ไหม สูตรท่องจำตรีโกณมิตินะ cos n pi บวกลบเซตาเท่ากับ cos เซตา อันนี้นักเรียนมปลายท่องจำได้แน่นอนนะถัดไปนะอันนี้ก็คือมุมเซตาอันนี้ก็ สอง n pi ลบเซตา นะ n ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สามนะ อันนี้ก็มาจากนะสูตรตรีโกณของนักเรียนมปลายอ่ะมาเริ่มคำนวณต่อนะ cos เซตาเท่ากับ cos ของนะ สอง n pi ลบเซตาอันนี้ดึงตัวร่วม pi ออกมาแล้วนะ ตัวประกอบมาคูณบนคูณล่าง ข้างบนกลายเป็นผลต่างกำลังสอง สี่ n กำลังสองลบทิ้งไปแล้วเหลือ n เฉยๆ ย้าย n ลงมาหารข้างล่าง ตัวนี้เหลือสองนะ n ตัวนี้เข้าไปในรูทและเหลือสี่ ตัวนี้ก็เหลือลบหนึ่งส่วน n ก็แปลว่า วิธีทำในหน้านี้นักเรียนม หก ทำได้ ไม่ต้องรอถึงแคลคูลัสสอง ถัดไปนะตัวนี้ลอกมานะว่าสมการนี้เป็นจริงทุกค่า n ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม เป็นต้นไปนะ ความหมายของคณิตศาสตร์ก็คือลำดับตัวนี้ กับลำดับตัวนี้คือลำดับตัวเดียวกัน ลิมิตของลำดับเมื่อ n เข้าใกล้ infinite นะตัวนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะก็ลิมิตนะ n เข้าใกล้ infinite นะพจน์นี้มันเป็นศูนย์ไปแล้วข้างล่างก็เหลือสี่ cos pi ส่วนสี่ก็หนึ่งส่วน root สองก็แปลว่าเครื่องคิดเลขสามยี่ห้อ ทำไม่ได้นะนักเรียนม หก ทำได้แล้ว อ่ะถัดไปตรวจสอบกันว่า เครื่องคิดเลขสามยี่ห้อนั้นนะพอเราพิมพ์ใหม่นะลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้ infinite มันคิดเลขออกแล้วหนึ่งส่วน root สองเนี่ยของเดิมมันคิดเลขไม่ออก เครื่องคิดเลขยี่ห้อถัดไป Maxima อันนี้เครื่องคิดเลขฟรีนะตัวเนี้ยไปดาวน์โหลดมาใช้งานกัน เดิมคิดไม่ออกเนี่ยช่วยมันนิดนึงเนี่ยจัดรูปพีชคณิตคิดออกแล้วหนึ่งส่วน root สองเครื่องคิดเลขยี่ห้อ Wolfram Alpha อันนี้ก็เครื่องคิดเลขฟรี เดิมมันคิดไม่ออกอ่ะนะช่วยมันนิดนึงเนี่ยเติมลงไป สอง n pi ก็ว่าลิมิตของลำดับตัวนี้ก็ลู่เข้าสู่หนึ่งส่วน square root สองเหมือนกัน แบบฝึกหัดท้ายคลิปนะเน้นนะเมื่อกี้เป็นลิมิตของลำดับ ตอนนี้เป็นฟังก์ชันค่าจริงคำถามก็คือลิมิตของฟังก์ชันค่าจริง cos pi คูณกับ square root สี่ x กำลังสองลบ x เมื่อ x เข้ากับ infinite ลู่เข้าหรือลู่ออกพร้อมข้อพิสูจน์ สนใจปัญหาแบบนี้ก็ติดตามคลิปต่อไป สวัสดีครับ